สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม WodWai Electric มา present โปรเจกต์ WodWai Bird เป็นโปรเจกต์พัฒนาเกมที่จะเล่นด้วยอุปกรณ์ที่ทำจากเครื่องมือ Arduino นะครับ โดยจะมีสมาชิกและรหัส 3 ตัวท้ายดังนี้นะครับ คนที่ 1ธนดลบุญจำนง รหัส 637 คนที่ 2ยศพัฒน์วงศ์พานิชอักษร 643 และคนที่ 3 รังสีมันเพชรโยธิน 644 นะครับ
อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของกลุ่มเรานะครับ ประกอบไปด้วย แผงวงจร Arduino Uno R3 1 ชิ้น เซ็นเซอร์ ADXL 345 Digital Accelerometer 1 ชิ้น สายจัมป์ตัวผู้กับตัวผู้ ความยาว 10 เซนติเมตร 1 ชิ้น และสาย Arduino USB A to USB B ความยาว 1.4 เมตร 1 ชิ้น ตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้จะเป็น Digital Accelerometer นะครับ โดยจะต่อเข้ากับแผงวงจร Arduino Uno R3 ต่อกันด้วยสายจัมป์ตัวผู้กับตัวผู้ความยาว 10 เซนติเมตร เราจะใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการต่อเข้ากับแผงวงจร Arduino ด้วยสายจัมป์ตัวผู้และตัวผู้นะครับ และเซ็นเซอร์ตัวนี้จะใช้ในการวัดค่าความเร่งที่เกิดจากการแกว่งแขนของผู้เล่นนะครับ การใช้เซ็นเซอร์ร่วมกับการเล่นเกม เมื่อผู้เล่นถืออุปกรณ์ แล้วทำการแกว่งแขน ตัวเซ็นเซอร์จะวัดค่าความเร่งที่เกิดจากการแกว่งแขน เมื่อวัดค่ามาแล้วก็จะทำการส่งค่าไปยังแผง Arduino จากนั้นแผง Arduino จะส่งค่าไปยังตัวเกม โดยในเกมเมื่อค่าความเร่งที่ได้รับมามีค่ามากกว่าค่าที่กำหนดไว้ ก็จะทำให้ตัวนกในเกมกระพือปีก อุปกรณ์ชิ้นนี้จะตอบโจทย์ในส่วนของหัวข้อ Fitness Gaming โดย ผู้ใช้ที่ใช้อุปกรณ์นี้ในการเล่นจะได้รับการออกกำลังกายของช่วงหัวไหล่